นี่นะคะเพื่อนๆเรามาไหว้พระค่ะ
ค่ะ
แต่น้องเฟรนจะพับกลีบดอกบัวค่ะ
ฝึกอ่า
นี่นะคะวิธีทำ
นี้น้องเฟรมทำเสร็จเป็นหนึ่งดอกแล้วนะครับนี่
ใช่ค่ะ อีกอีกอันหนึ่งวิธีทำพับซ้ายมาเข้าไปแบบนี้ก่อนเสร็จก็พับขวาตุ้มเข้าไปแบบนี้
ค่ะ
ตุ้มเข้าไปในรูมันนะคะพับแบบนี้
อ่า ค่ะ
เสร็จแล้วก็ นี่ค่ะเสร็จก็ปิดปกปิดมันก็จะเริ่มได้แบบนี้นะคะ
อืม ก็จะเป็นเหมือนดอกบัวบานแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ ค่ะ
เพื่อนๆต้องใจเย็นๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าใจร้อนนะคะไม่ได้นะ
มันจะหลุดออกมาเลยใช่ไหมคะ
หลุดออกมานะคะ ต้องใจเย็นๆ
อันนี้ก็เหมือนการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนเราจะไหว้พระใช่ไหม เราเราก็เป็นบททดสอบว่าเราตั้งใจหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
อ่า นี่เสร็จไปหนึ่งดอกแล้วนะครับ
อันนี้ฝีมือน้องเฟรมเอง
อ่า ดอกที่สองกำลังจะตามมาแล้วค่ะ
นี่ค่ะ ตามมาติดติด ต้องทำให้สวยนะคะ
อ่าตอนนี้เราก็อยู่หน้าโบสถ์นะ อยู่หน้าโบสถ์ครับ อันนี้เราอยู่ที่วัด อืม ใกล้เสร็จแล้วครับ เริ่มสวยแล้วนี่
อันนี้คือพับตั้งแต่กีบแบบตูมๆเลยนะคะเพราะว่าทางวัดเขาเขายังเก็บมาแบบยังไม่บานนะคะ
อืม ตั้งแต่ยังไม่บานเลยใช่ไหม
น้องเฟรมก็เลยจะ
อ่าตอนนี้เราก็เตรียมทำดอกไม้
ทำเอง
มาเวียนเทียนเนาะ
ใช่ค่ะ
เรากลัวคนเยอะเราก็มาเวียนก่อน จะได้ไม่เบียดกับคนอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะช่วงนี้มีโควิดระบาดใช่ไหม
โควิดระบาดค่ะ
ต้องช่วยกันป้องกันเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่อย่างนั้นเราจะติดโควิดนะคะ
ใช่
ต้องช่วยกัน นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว
นี่ สวยไหมเพื่อนๆเออ
ตอนแรกนะคะเป็นสีเขียวแบบนี้พอ
อ่า
ทำไปเรื่อยๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อ่า อยู่เฉยๆเพื่อนๆดูดี
นี่ค่ะ
นี่สองดอกเลย
ฝีมือของน้องเฟรมทำเองนะคะ นี่สามดอก
สวยไหมคะ
สวยไหมคะถ้าเกิดว่าอยากอยากมีความ
อ่า เพื่อนๆมีคอมเมนต์แบบอื่นใช่ไหม
ใช่แบบแบบอื่นแบบอยากให้น้องเฟรมพับแบบอื่นก็ได้นะคะ
อยากให้น้องเฟรมแบบว่าพับแบบอื่น
อยากเดี๋ยว
คอมเมนต์มาด้านล่างใช่ไหม
คอมเมนต์มาด้านล่างแบบ ถ้าเป็นสีชมพูนี่เฟรมชอบมาก โอเคมากปิ๊งเลยล่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวน้องเฟรมขอตัวไปเวียนเทียนก่อนนะคะ
เวียนเทียนก่อนนะคะ
บ๊ายบาย